สำหรับรายการค้าวันที่ ห้า มกราคม เราจะไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกที่ Workflow เลือกใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ เล่มเอกสารจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าค่ะ เราจะทำการเพิ่มรายการกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ มาที่ช่องวันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ ห้า มกราคม ห้าแปด ค่ะ ลูกค้ารหัส ใส่จุดแล้วกด Enter เลือก ซี สาม นะคะ เอส เอ็ม อี ต่อไปมาที่ช่อง Type นะคะ ตรงรายการ Invoice ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะทำการออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ขายนะคะ คือ เอส ไอ ตรงช่องเลขที่นะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะมีรายการ Invoice มาให้เลือกนะคะ ให้ติ๊กถูกข้างหน้า เลขที่อ้างอิง เอส บี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะคะ กด Enter เลือก โปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูลมาให้ค่ะ มาที่รายการรับนะคะ ใส่จุดนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างบันทึกรายละเอียดเอกสารมาค่ะ ประเภทเอกสาร ใส่จุดแล้วกด Enter เราจะเลือก ซี แอล นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น เลขที่เช็คคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ กด Enter โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้ค่ะ มาที่ช่องวันที่ดิวนะคะ จะเป็นวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าแปด ค่ะ รหัสธนาคารของเช็คที่ได้รับมานะคะ คือธนาคารกรุงไทยค่ะ ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เราจะทำการเลือก กรุงไทยนะคะ รหัส เค ที บี ค่ะ สาขาของธนาคารคือสาขาระยองค่ะ เมื่อเราทำรายการเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ Save ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรแกรมจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติ โดยการเดบิตเช็ครับรอนำฝาก สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท และเครดิตลูกหนี้การค้า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึก เราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรายการวันที่ ห้า มกราคมค่ะ